สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว เอ ไอ สวป เจมินาย เป็นผู้นำเสนอรายงานการประเมินผล ผังเมืองรวม ชุมชนบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครั้งที่หนึ่งค่ะ ผังเมืองรวมชุมชนบรรพตพิสัย มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ติดต่อกับจังหวัดกำแพงเพชร และพิจิตร มีพื้นที่ใกล้เคียงกับอำเภอก้าวเลี้ยว และครอบคลุมพื้นที่ ห้า อปท ได้แก่ เทศบาลตำบลบรรพตพิสัยทั้งหมด องค์การบริหารส่วนตำบลเจริญผล ตาสัง บางตาหงาย และทางงิ้ว รวมพื้นที่วางผังทั้งสิ้น หกสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ ตารางกิโลเมตร หรือ สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ไร่ แบ่งประเภทการใช้ประโยชน์ที่ดินออกเป็น สิบ ประเภท ตามบริบทของเมืองเกษตรกรรม แบ่งถนนตามแนวแผนผังแสดงโครงการคมนาคมและขนส่ง ในเขตผังออกเป็น สาม ขนาด ชุมชนบรรพตพิสัยตั้งอยู่ฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัด ห่างจากจังหวัดนครสวรรค์ สี่สิบห้า กิโลเมตร พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่ม มีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรดินและน้ำ มีคลองส่งน้ำกระจายอยู่ทั่วพื้นที่ เศรษฐกิจหลักของพื้นที่จึงประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนา อ้อยโรงงาน มันสำปะหลัง เลี้ยงเป็ด ไก่และสุกร อัตลักษณ์พิเศษเฉพาะของผัง มีแม่น้ำปิงไหลผ่ากลางผัง แบ่งชุมชนออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกชุมชนส้มเสี้ยว อยู่ส่วนล่างของผัง มีบทบาทหน้าที่เป็นเมืองศูนย์กลางหลักด้านการบริหาร การปกครอง การค้าริมน้ำ และการอยู่อาศัยแบบชนบท ส่วนที่สอง ชุมชนเจริญผล ชุมชนใหม่ อยู่ส่วนบนของผัง มีบทบาทหน้าที่เป็นศูนย์กลางหลักด้านพาณิชยกรรม สถาบันการเงิน และศูนย์กลางด้านการคมนาคมขนส่งในระดับอำเภอ และเป็นที่ตั้งของตลาดสดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในอำเภอ ผังเมืองรวมชุมชนบรรพตพิสัย ดำเนินการวางและจัดทำผังโดย สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนครสวรรค์ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประกาศบังคับใช้วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันดำเนินการประเมินผลครั้งที่ หนึ่ง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และครบกำหนดปีเป้าหมาย ยี่สิบ ปี ในปี พศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก เริ่มที่ปัจจัยที่ หนึ่ง ความหนาแน่นของประชากร จำนวน สาม ตัวชี้วัด มีผลการประเมินดังนี้ค่ะ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ผลการประเมินจำนวนประชากรจริง น้อยกว่าประชากรคาดการณ์แสดงว่ายังรองรับประชากรในอนาคตได้ จึงไม่ได้คะแนนในส่วนนี้ค่ะ ตัวชี้วัดที่ สอง ผลการประเมินมีการใช้ประโยชน์ที่ดิน หนึ่ง ประเภทที่มีความหนาแน่นประชากรเกินที่เอกสารผังเมืองรวมกำหนด คะแนนที่ได้ สองจุดห้า คะแนน ตัวชี้วัดที่ สาม มีบริเวณการใช้ประโยชน์ที่ดินจำนวน สิบเจ็ด บริเวณ ที่มีความหนาแน่นของประชากร เกินที่เอกสารผังเมืองรวมกำหนด คิดเป็นร้อยละ สี่สิบจุดสี่แปด จึงได้คะแนนสูงสุด ห้า คะแนนค่ะ ปัจจัยที่ สอง การใช้ประโยชน์ที่ดินจำนวน สี่ ตัวชี้วัด มีผลการประเมินดังนี้ ตัวชี้วัดที่ สี่ ไม่มีประเภทการใช้ประโยชน์ที่ดินประเภทใด ที่รวมแล้วเกินร้อยละ แปดสิบ จึงไม่ได้คะแนนในตัวชี้วัดนี้ ตัวชี้วัดที่ ห้า มีบริเวณที่มีการใช้ประโยชน์ที่ดิน เพื่อกิจการอื่นเกินข้อกำหนดจำนวน ห้า บริเวณ คะแนนที่ได้ สองจุดห้า คะแนนค่ะ ตัวชี้วัดที่ หก การใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อส่งเสริมการพัฒนาเมือง มากกว่าที่ดินที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรรม เป็นไปตามเจตนารมณ์ของผัง จึงไม่ได้คะแนนในส่วนนี้ ตัวชี้วัดที่ เจ็ด ผังเมืองรวมชุมชนไม่ได้กำหนด เอฟ เอ อาร์ บี ซี อาร์ หรือ โอ เอส อาร์ แต่อย่างใด จึงได้คะแนนสูงสุด Top Rate ห้า คะแนนค่ะ ปัจจัยที่ สาม สภาพเศรษฐกิจและสังคม จำนวน เจ็ด ตัวชี้วัด แบ่งเป็นด้านเศรษฐกิจ สอง ตัวชี้วัด และด้านสังคมอีก ห้า ตัวชี้วัด มีผลการประเมินดังนี้ ปัจจัยที่ แปด ผลต่างของอัตราการเปลี่ยนแปลงการจัดเก็บรายได้ของอปท ในเขตผังมากกว่าทั้งจังหวัด แสดงว่าเศรษฐกิจชุมชนในเขตผังเมืองรวมเติบโตมากกว่าระดับจังหวัด สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของผัง จึงไม่ได้คะแนนในตัวชี้วัดนี้ค่ะ ตัวชี้วัดที่ เก้า อัตราการเปลี่ยนแปลงรายได้เฉลี่ยต่อเดือนของครัวเรือน ในเขตผังเมืองรวม ต่ำกว่าระดับจังหวัด แสดงว่าเศรษฐกิจชุมชนในเขตผังเมืองรวม เติบโตน้อยกว่าระดับจังหวัด ไม่สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของผังเมืองรวม จึงได้เต็ม สี่ คะแนน full mark ค่ะ ตัวชี้วัดที่ สิบ ครูหนึ่งท่านดูแลนักเรียน แปด คน อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ไม่ได้คะแนน ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ห้องเรียน หนึ่ง ห้อง รองรับนักเรียน ยี่สิบหก คน ก็อยู่ในเกณฑ์ จึงไม่ได้คะแนน ตัวชี้วัดที่ สิบสอง แพทย์หนึ่งท่าน รับผิดชอบดูแลผู้ป่วย หนึ่งพันสองร้อยสอง คน ไม่ได้คะแนน ตัวชี้วัดที่ สิบสาม พยาบาลหนึ่งท่าน ดูแล เจ็ดร้อยสามสิบสอง คน ได้เต็ม หนึ่ง คะแนน ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ ปีฐาน มีสังคมสูงวัยอยู่ระดับ หนึ่ง ปีประเมินเพิ่มเป็นระดับ สอง ได้ หนึ่ง คะแนน ปัจจัยที่ สี่ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จำนวน ห้า ตัวชี้วัด มีผลการประเมินดังนี้ ตัวชี้วัดที่ สิบห้า กำหนดพื้นที่อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติไว้ครอบคลุม จึงไม่ได้คะแนน ตัวชี้วัดที่ สิบหก ขยะมูลฝอยในพื้นที่ได้รับการจัดการอย่างถูกต้อง เพียงร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดสองสอง น้อยกว่าร้อยละ แปดสิบ ซึ่งไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ได้คะแนนสูงสุดในตัวชี้วัดนี้ สี่ คะแนน ตัวชี้วัดที่ สิบเจ็ด เทศบาลในเขตผังเมืองรวม ยังไม่มีระบบบำบัดน้ำเสีย จึงได้เต็ม สี่ คะแนน มีเพียงเทศบาลบรรพตพิสัย อบต.เจริญผล และทางงิ้วเท่านั้น ที่มีการจัดทำข้อบัญญัติเรื่องการติดตั้งบ่อดักไขมัน เพื่อบำบัดน้ำเสียในอาคาร ตัวชี้วัด สิบแปด พื้นที่นันทนาการและพักผ่อนหย่อนใจ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน และมีค่ามากกว่าเกณฑ์ถึง สี่สิบสาม เท่า จึงไม่ได้คะแนน ตัวชี้วัดที่ สิบเก้า มีเรื่องร้องเรียน จากปีฐานถึงปีประเมินเพิ่มขึ้น สอง ครั้ง โดยเป็นเรื่องกลิ่นเหม็นรบกวนการอยู่อาศัย จึงได้รับคะแนนเต็ม สาม คะแนน ปัจจัยที่ ห้า การคมนาคมและการขนส่ง จำนวน สาม ตัวชี้วัด มีผลการประเมินดังนี้ ตัวชี้วัดที่ ยี่สิบ ยังไม่มีโครงการพัฒนาด้านคมนาคม หรือโครงข่ายการขนส่งที่ส่งผลกระทบต่อแผนผังโครงการ จึงไม่ได้คะแนน ตัวชี้วัดที่ ยี่สิบเอ็ด ระดับการให้บริการด้านจราจรในเขตผังอยู่ในสภาวะคงที่ โดยส่วนใหญ่การจราจรคล่องตัว และยังอยู่ในเกณฑ์ดี ไม่ลดระดับ ไม่ได้รับคะแนน ตัวชี้วัดที่ ยี่สิบสอง ยังไม่มีการดำเนินการใดที่ฝ่าฝืนหรือไม่สอดคล้องกับแผนผังโครงการคมนาคมและการขนส่ง จึงไม่ได้คะแนนเช่นกันค่ะ ปัจจัยที่ หก นโยบายหรือโครงการของรัฐบาล ตัวชี้วัดที่ ยี่สิบสาม ไม่มีนโยบายหรือโครงการใดที่ส่งผลกระทบต่อสาระสำคัญของผังเมืองรวม จึงไม่ได้รับคะแนน ปัจจัยที่ เจ็ด การป้องกันการเกิดภัยพิบัติ ตัวชี้วัดที่ ยี่สิบสี่ จากที่ได้กล่าวนำไว้เบื้องต้น ผังเมืองรวมมีแม่น้ำปิงไหลผ่านกลางพื้นที่ จึงส่งผลให้เกิดอุทกภัยในระดับปานกลาง ได้รับคะแนน สอง คะแนน ปัจจัยที่ แปด ปัจจัยอื่นที่เกี่ยวข้องกับการผังเมือง ตัวชี้วัดที่ ยี่สิบห้า มีปัจจัยอื่นส่งผลกระทบต่อสาระสำคัญของผังเมืองรวม คือโครงการรถไฟทางคู่ สายแม่สอด ตาก กำแพงเพชร นครสวรรค์ ซึ่งอำเภอบรรพตพิสัยยังเป็นที่ตั้งของสองสถานีสำคัญ คือสถานีเจริญผล เป็นสถานีขนาดกลาง และลานกองเก็บสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ ซี วาย ห่างจากผังเมืองรวม ห้าร้อยแปดสิบเก้า เมตร และสถานีหยุดรถบางตาหงาย ห่างจากเขตผัง หนึ่งจุดสามสอง กิโลเมตร ได้คะแนนสูงสุดเต็มคาราเบล ห้า คะแนน และอีกหนึ่งสาระสำคัญที่มองข้ามมิได้ คือการมีส่วนร่วมของประชาชน ตัวชี้วัดที่ ยี่สิบหก ผู้ตอบแบบสอบถามเห็นว่า ผังเมืองรวมชุมชนบรรพตพิสัย ไม่เหมาะสมกับสภาพการปัจจุบันเพียงร้อยละ สี่จุดศูนย์ห้า ส่วนร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเก้าห้า เห็นว่าเหมาะสมกับสภาพการปัจจุบันจึงได้คะแนน หนึ่ง คะแนน สรุปผลการประเมินทั้ง แปด ปัจจัย ยี่สิบหก ตัวชี้วัด คะแนนเต็มร้อยคะแนน ผังเมืองรวมชุมชนบรรพตพิสัยได้คะแนนรวม สี่สิบ คะแนน ผลการประเมินไม่ปรับปรุงผังเมืองรวม ข้อเสนอแนะที่ได้จากการประเมินผลผังเมืองรวม แบ่งออกเป็น สอง ระดับ ได้แก่ ระดับนโยบาย และระดับปฏิบัติงาน โดยระดับนโยบายมีข้อเสนอแนะดังนี้ค่ะ หนึ่ง ควรตรวจสอบการใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อกิจการอื่นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีการควบคุมการปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมาย สอง ชุมชนที่มีความหนาแน่นน้อย หรือมีการตั้งถิ่นฐานในลักษณะกระจายตัว ควรจัดทำระบบบำบัดน้ำเสียแบบกลุ่มอาคาร และสำหรับชุมชนที่มีความหนาแน่นมาก หรือเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญ หรืออยู่ใกล้แหล่งน้ำดิบ ควรจัดทำระบบบำบัดน้ำเสียรวมศูนย์ สาม หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ควรจัดหาพื้นที่กำจัดขยะที่มีความเหมาะสม เพื่อรองรับปริมาณขยะที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคต และสอดคล้องกับการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน สี่ ในพื้นที่ผังเมืองรวม มีการเพิ่มระดับของสังคมสูงวัย อปท ควรพิจารณาการเพิ่มบริการขั้นพื้นฐานที่เหมาะสมและเพียงพอ และควรศึกษารายละเอียดกิจกรรม และวิถีชุมชน ให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่และสังคม ข้อเสนอแนะในระดับปฏิบัติงานมีดังนี้ หนึ่ง อปท ควรรณรงค์ส่งเสริมการจัดการขยะมูลฝอยจากต้นทาง โดยยึดหลัก สาม อาร์ Reuse Reduce Recycle สอง ควรประชาสัมพันธ์และรณรงค์ให้ประชาชนใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อลดปริมาณน้ำเสียจากแหล่งกำเนิด สาม จัดทำรายงานการติดตามสภาพการเปลี่ยนแปลงผังเมืองรวม เพื่อตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดิน ว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์และเจตนารมณ์ในการวางผังหรือไม่ ผลการพิจารณาจากคณะกรรมการที่ปรึกษาผังเมืองรวม ในเขตจังหวัดนครสวรรค์และคณะกรรมการพิจารณาด้านการผังเมือง มีมติเห็นชอบรายงานการประเมินผล โดยไม่ปรับปรุงผังเมืองรวม จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณา